แต่มันก็สิ
นั่นคุณคุณ เอาสะดุ้งติงเอาแม่ สะดุ้งติงเอาแม่ สะดุ้งติงห่วย
โอ้โหโอ้โอ้โอ้ปลาเป็นฝูงอีหลีพี่น้อง
เอาโตโตโอ้ย ทีมงานไปหาซันอันสะดุ้งขั้นได้ขึ้นโคกอยู่ซันก่อนละมันก็เปลี่ยนไปทั่วเลย อุ้ยพี่น้อง
ตักเอาเถอะมี
เออกับเบิ่งอยู่
ที่ออกฟ้องขา
สะดุ้งขั้นได้ขึ้นโคกขึ้นยังอยู่ซันได้ได้ปลากระตื้นอยู่บ่นึงบ่นี่ เป็นฝูงเลยพี่น้อง ปลามาแล้ว โอ้ยแล้วแล้วแล้วแรงแล้ว ดึงเอาอย่างเดียวเลยท่าน
หึหึ
ก็ยังว่าดึงเอาอย่างเดียวเออ
หึ
จักโต โอ้
โว้วโว้ว
โอ้โดโด
โอ้
โอ้โอ้ อีไทยแพ็คคู
อีไทยสอง
อีไทยเบิร์นอุ้ยคืองามแท้ป่าอีไทยคืองามแท้พี่น้องเอาพี่พี่ อุ้ยคืองามแท้ใครบ่วะ
บลู
บ่รู้เด้อพี่อุ้ยบ่เป็นใครอยู่บ่แม่แรกน่ะ ใครหรือว่าบ่ใครดอกมั้งพี่น้อง อีไทยสองสอยสองสอยแม่นึงน่ะใครอยู่น่ะ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะไม่สะดุ้งอยู่ซี่เถาเนาะพี่น้องแต่ว่าพักกันมาค้ำคำจักจีทายโดนสำเร็จโอ้ยแต่ว่าเรือผ่าน โอ้ยคันเรือผ่านสีป่าบริเวณดิ แต่ว่าน้ำมันขึ้นเด้พี่น้อง คิดว่าน่าสิได้อยู่ดอกแต่ว่าแบบแต่ว่ามันคำหรอไหมพี่น้องอุปกรณ์เอามากะด่างสองเส้นเคืองพี่น้องกับขาสะดุ้ง เก้าศอกคุณพี่น้อง ชุนทีมงานเตรียม ทีมงานเตรียมยกแล้วพี่น้องเพราะว่ามันคำแล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ผมบอกอะไรดอกเพราะว่ามันสิคำก่อน ครับรวมกันแล้วครับพี่น้องอู้ป่าบอน เอาแนวตักคือบอกมาทางพี่เอาแล้วได้ไหม ดึงเอาอย่างเดียวเลยท่าน
หึหึ
ก็ยังว่าดึงเอาอย่างเดียวเออ
หึ
จักโต โอ้
โว้วโว้ว
โอ้โดโด
โอ้
โอ้โอ้ อีไทยแพ็คคู
อีไทยสอง
อีไทยเบิร์นอุ้ยคืองามแท้ป่าอีไทยคืองามแท้พี่น้องเอาพี่พี่ อุ้ยคืองามแท้ใครบ่วะ
บลู
บ่รู้เด้อพี่อุ้ยบ่เป็นใครอยู่บ่แม่แรกน่ะ ใครหรือว่าบ่ใครดอกมั้งพี่น้อง อีไทยสองสอยสองสอยแม่นึงน่ะใครอยู่น่ะ แต่อีไทยเนี่ยบ่แน่ใจสอยแม่ใหญ่ๆน่ะใคร ใครบ่บ่ดอกเนาะ
ท้องมันไม่แข็ง
อืม บ่แข็งแล้วก็บ่ค่อยปึงปานใด เอาไปให้ยายลอง เนี่ยสอยตัวนึงน่ะใครน่ะตัวนี้ล่ะนี่ใครแม่นเนาะ
ถ้าปลาไข่ท้องมันสิเป็นยานๆ
อืมจะเป็นปึงๆออก เรืออะไรมาให้ตัวนี้ว่ามันเรือมาอะไรล่ะบ่แม่น
หึ มันไม่ของบ่ อืมปลาใหญ่
แล่นอยู่ไสล่ะ โอ้พุ่นน่ะโอ้ยอยู่หม้องหันเลย
อืม
อยู่หน้าเหอะเขาเจ้านี่
เอา
บ่มีดึกๆดักๆเลย
เอาลงไปโพดบ่
แล่นนำขาเรานี่บ่
อืม
แม่นอยู่บ่
แม่นมันแล่นนำขาเรานี่บ่ หึ อิหยัง
อื้อสะดุ้งติงเอาแม่
อิหยัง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  พี่น้อง
โอ้โหโอ้คุยล่ามคุยล่าม
เรนโบว์ เรนไฟ
อันเก๊เก๊เก๊มันให้มันหยังล่ะ
จับ
พี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งเสียงโป่งเป้งสิหักติให้มันเลย
<laughs> อย่าเพิ่งหายามนี้เด้
คุยล่ามก็เล่นไฟ
อ
อย่าเฝ้าหักเด้อกำลังหมานเด้อ
มันห่าวบ่หันไปแล้ว
อืม
เพิ่นก็นึกว่ามันปลาเพิ่นก็ห้าวเอาห้าวเอา
เอาปลาอยู่ในอันนั้นบักหลายเลย
เออ
อยู่ในเหอะน่ะแหม อยู่ข้างนอกก็ส่ำนี้แล้วอยู่ข้างในสิส่ำใดเนาะ
ถ้าเพิ่นมาอ้อมเอายามนี้ก็ว้าย
บ่แม่นเพิ่นเอาไปแล้วบ่ คันคนรู้จักออกนี่เขาเจ้าแบบน้ำมานี่เขาเจ้าอ้อมเอาเลยเดะ
หือ หือ
เรน
เล่นไฟ
เรนหนึ่งตัว
ซั้งบ่ถือเป็นฝูงนี่เนาะ
เนาะ สิได้ฟ้าวเมียเร็วๆให้แมว <laughs> แมวสิกลายเป็นแมวเป่าแล้ว <laughs> กินแต่ของดิบๆ
กินแต่ปลาดิบได้ก็ได้
นี่แหมปลาแล่นอยู่นี่ดีดีเด้นี่เห็นบ่ขึ้นอีกแล้ว
อืม
แล่นน้ำร่องนี่ เสียวอิหยังล่ะไปดักเอา
คือหมายว่า ก็ฟังแต่ว่า เอ้า เราเอา เอาลงเกินไปบ่ มันแล่นไปหา แต่มันก็สิ
นั่นพุ่นพุ่น เอาสะดุ้งติงเอาแม่ สะดุ้งติงเอาแม่ สะดุ้งติงห่วย
โอ้โฮโอ้โอ้
เอาโตโตโอ้ย
อู้ ป๊าด เป็นฝูงอีหลีพี่น้อง
ทีมงานไปหาซันอันสะดุ้งขั้นได้ขึ้นโคกอยู่ซันก่อนละมันก็เปลี่ยนไปทั่วเลย อุ้ยพี่น้อง
ตักเอาเถอะมี
เออกับเบิ่งอยู่
สิออกฟองขาด
สะดุ้งขั้นได้ขึ้นโคกขึ้นยังอยู่ซันได้ได้ปลากระตื้นอยู่บ่นึงบ่นี่ เป็นฝูงเลยพี่น้อง ปลามาแล้ว โอ้ยแล้วแล้วแล้วแรงแล้ว ไข่บ่ปากกาแล้ว ไข่
ธรรมดา ปากกาถืกฝนมันสิไข่เลยเดะพี่น้อง
ไข่ปากกาแซ่บๆเด้อ
เออ เราต้องไปตกอยู่บ้านบึง
เออ หลายครับ พี่น้องแห่งคำปลาแห่งแลน เสียวท่านบ่ให้ไปหยัง สะดุ้งคือตีแห้งแท้ เอ้า ปลาหยังล่ะนี่ ปลาหิน
มีแต่ปลาหิน
เอาอยู่บ่ ให้ไอ้แมวมักแท้เดะนี่
เอา
น้องหนมมักแท้เดะนี่พี่น้อง ใส่ของเลย
ไข่เดะนี่
จัด น้องหนมกับน้องอ้วนชอบแม่ซื้ออ้วน นิมมาเดทแล้วพี่น้องเอ้ยผมจะได้เด้ น้องนิมผมถือเบียร์ไหม น้องนิมผมไปแล้ว
ว่าแล้วก็ได้โตน อ้อ
เออ พักกันนำหาว่าสันก็สิเห็นไปเห็นในสวน นอนอุดหลูด โอ้ ปาด เลี้ยวไปเห็นพอดี
ปลาขาว ปลาขาวเดะ
มันโดดขึ้นมาเลยดิ
อืม
มันขันมันแห้งปานนี้บ่ข้าวกับสูตรแล้ววะ
ปลาขาวครับ
สูตรเป็นไปได้บ่ฮึ บ่ทันกระโดวะ บ่ข้าวกระโดจังซี่บ่ เอาทีมงานขึ้นตอดขึ้นฟังตอดขึ้นฟังอุ้ยสะดุ้งติง
หึหึโอ้โห
สะดุ้งติ่ง
อู้
ไทยอีไทยคันเป็นจั่งซั้นคืออีไทย
ไทยใหญ่
อยู่ขอบเหรอ
ไข่เด้อนี่
อยู่ขอบเหรอ ปลาอีไทยไข่บ่นี่ ไข่หยังคือเป็นจั่งซี้ พี่น้องปลาอีไทยอ่ะถ้าไข่บ่ไข่เบิ่งดูไข่บ่ ไข่น้อยๆทันได้ไข่ใหญ่บ่
ตัวนี้ไข่นี่
ไข่จั่งใดคือบ่ค่อยเป่งปานใด
นี่ไข่ บ่ค่อยบ่ทันได้เปล่งปานใดนี่เห็นบ่ มันจะมีร่องไข่อยู่นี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 ่
บ่
เออ โอ้
ไข่แบบว่าพึ่งไข่อย่างเงี้ยเนาะทันได้ทันได้เป่งปานใดพี่น้อง
อืม
อ๋อปลาหลายหลาย สังเกตน้ำเด้เดี๋ยวนี้ปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ย
นี่เขาเจ้าเตรียมแหเตรียมหยัง ตึกมื้อแลงแน่นอน
เขาเจ้ารู้ว่าสิต้องเอายามมื้อแลงไง
เออ
เขาเจ้าเอาบ่โดนคันเอายามมื้อแลงน่ะหว่านเที่ยสองเที่ยเขาเจ้าก็ได้แล้ว อุ้ยปลาอิหยังหั่นพู้น ยกก่อนพี่น้องปลาทันได้เข้าอยู่
อยากไปตึกลำปาวเนาะแต่ว่าก็คือไกลไกล
ลำปาวเขาเจ้าโพดดีดี
อือ
โลละสิบห้าบาทหนึ่งเขาเจ้าขาย พอมันหลาย
ตึกไปขายบ้านบึงแต่ว่ามันก็สิบ่เน่าก่อนแต่สิมาฮอดบ้านบึง
โอ้ยอัดน้ำแข็งมาโอ้ย บ่เคยได้หลายจักทีอย่ามาบอกเถอะ ไปหลายเที่ยแล้วบ่เคยได้หลายจักเที่ยลำปาวนะ
เอ้าเราบ่ได้ไปน้ำแดงเนาะ
น้ำแดงนะต้องให้แม่แตนพาไป หาห้องที่มันลงมาใส่ลำปาว
ไปนอนจักคืนหนึ่งซะ สิบ่ได้อยู่บ่พี่น้อง
เอ้าไม่ยังล่ะ ใส่ล่ะพี่น้องเอ้า
อ้าวอ้าว
ซอยซอย
อ้าวปุ่ม
ใส่ลูกกุม
ปุ่ม
อันกุมเนี่ยบ่ใครแน่ๆ อีหลีโอ้จอยแหง อันซอยนะมีรุ่นใครอยู่ได้ซอย
ปุ่มมันต้องฝนตกจัดจัด
อืม ตกทีทีตกแห้งๆน้ำแห้งๆน้ำไหลคักๆตอนแรกก่อนที่เราไปวานแหอยู่อันสะพานบ้านหนองแข
น้ำแห้งแห้ง เออ
วานเที่ยเดียวเต็มคลอง <laughs> มีคลิปพร้อมเด้อล่ะก็ถ่ายคลิปนำนะตอนนั้น ผู้นึงก็บอกให้ปลดปลาผู้นึงก็ค่าทายโอ้ยด่ากันสนั่นหวั่นไหว ปลดปลาทำไมปลาอะไรโว้ยถ่ายอยู่ ด่ากันพี่น้อง ได้ลากขึ้นมาทั้งโขกทายทั้งโขกขาวว่าซั่น
โอ้ย คือบ่มาล่ะ พู้น
ทีมงานก็อยากย้ายแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง ย้ายบัดนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายแล้วผมมา สิไปนั่งเบิ่งนำอยู่ มันมืดแล้วแหมพี่น้อง
มื้อแลงคือสิโพงโพงอยู่ แต่บ่มียุงก็เป็นตาตึกอยู่เดะ แต่ว่าตอนมาหาเห็ดเผิ้งบ่มียุงนะ บ่มีวีลงวี
ยามมื้อคืนน่ะบ่
เออ บ่มีหยัง
ถ่ายยาแล้วอันนั้นคนละหม้องกันเด้
บ่ มันอาจจะมีช่วงแบบว่า กำลังสิค่ำจั่งซี้นะ บัดเลยไป เออ มันก็บ่มี
พุ่นมันเป็นคลื่นเป็นคลื่นเดี๋ยวเบิ่งดีๆเป็นหยังแม่นบ่
อืม
จักละบ่แน่ดอกพี่น้อง
แต่บ่คือก็คืนมาหม้องเก่าแหล้ว
ไปละอาจสิฟ้าวก็ได้ก็ลองไปเบิ่ง
บ่คือก็คืนมาหม้องเก่าพี่น้อง อิหยังล่ะ
พลังบัก เอาไปให้แมว
นี่ล่ะ อั่น นี่ล่ะมันปลดง่ายข้าง
ข้าหลังมันน่ะ
อืม อืม
พูด พูดเทิงๆไปหน่อยเห็นแตะหลังมัน
เออ สิไปลองเบิ่ง
แต่บ่แน่ดอกคันเราไปมันอาจสิแล่นไปทางอื่น
อือฮึ
<coughs> เจ้าก็ต้องไปลองเบิ่งอะพี่น้อง แม่นหยัง อ๋อ ที่มันออดออดออดโอ้ยโอเคพี่น้อง
โอ๊ย
เสื้อขาด <laughs> โอเคพี่น้อง
โอ๊ย
โอ้ยคลิปนี้สั้นๆ ต่อใหม่อยู่บ่ฮึ
บ่
ก็แล้ว
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน
แล้วรถเลยเนาะ
อืม
พี่น้อง สั้น โอ้ยแต่ว่าก็มีช็อตเด็ดอยู่ดอก อันนี้มันขาดก่อนแหมผมว่าอยู่มันออดแอดออดแอดอีหยัง เสือกขาด
โอ๊ย
เสือกโป่งเป้งบ่
เออ
โอเคพี่น้อง
อ่า นี่
ป่ากำลังใดกำลังเข่าพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเดี๋ยวพักกันซ้อมกันเด้อพี่น้องจักสิได้ยกต่อบ่บุเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวผมซ้อมใส่ทีมงานกันพี่น้อง พี่น้องทีมงานหัวกากๆอยู่ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องคลิปนี้อาจสิสั้นจักหน่อยเพราะว่าแนวแนวมัดโป่งเป่งใส่กับขา ขาดปุดทีมงานหงายเงิบบ่นึง ป่าแต่ว่าป่าห้วมเข่าแต่ว่ามันก็ค่ำแล้วล่ะพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับทีมงานกำลังซ้อมอยู่ เอาบ๊ายบายครับตอนนี้ เดี๋ยวซ้อมซอยทีมงานกันพี่น้องกันเที่ยวได้ยกต่อ สั้นโพดพี่น้องคลิปนี้อย่าว่ากันเด้อครับ